สวีดัสสวัสดีครับพี่เพื่อนๆทุกคนนะครับพบผมบอยครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับ Rejection candle นะครับหรือว่าเป็นพฤติกรรมนะครับอีกหนึ่งรูปแบบนะครับก็คือพฤติกรรมการปฏิเสธราคาของตัวแท่งเทียนนั่นเองนะครับ เป็นหนึ่งในการสังเกตพฤติกรรมราคานะครับที่เราเนี่ยจะได้ใช้บ่อยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกจุดเข้านะครับที่แนวรับแนวต้านนะครับหรือว่าพวกนะครับจุดกลับตัวอะไรต่างๆนะครับพฤติกรรมนะครับการปฏิเสธราคาของแท่งเทียนเนี่ยนะครับจะได้ใช้บ่อยมากๆนะครับผมก็มักจะใช้นะครับพวกแท่ง reject ตรงนี้นะครับเป็นตัว confirm นะครับในการเข้าเทรดนะครับอ่ะเรามาทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะครับกับพฤติกรรมการปฏิเสธราคาของแท่งเทียนครับ อ่ะครับผมก่อนที่เราจะไปนะครับทำการศึกษานะครับพฤติกรรมการปฏิเสธราคาของแท่งเทียนเนี่ยนะครับผมก็ขอทบทวนนะครับในเรื่องของ basic แท่งเทียนก่อนนะครับสำหรับแท่งเทียนนะครับแท่งแรงซื้อนะครับนั่นคือการที่นะครับราคาปรับตัวขึ้นไปใช่ไหมเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับแรงขายก็คือกราฟมันนะครับกดลงมาใช่ไหมครับก็เป็นแท่งสีแดงอันนี้คือ basic เนาะแล้วก็ถ้านะครับแรงซื้อกับแรงขายมันต่อสู้กันเนี่ยนะครับมันอาจจะเห็นเป็นไส้เทียนแบบนี้ใช่ไหมถ้าเป็นการรวมแท่งเทียนนะครับเราก็เห็นว่าถ้าเอา2แท่งนี้มารวมกันมันก็กลายเป็นแท่ง pin bar แบบนี้ใช่ไหมครับเราก็จะเรียก pattern นี้ว่า engulfing ใช่ไหมตรงนี้คือ pin bar นะครับ ตรงนี้คือ basic ที่เรารู้กันอยู่แล้วคือในตลาดมี2แรงแรงซื้อกับแรงขายนะครับแต่ว่าการปฏิเสธราคาของแท่งเทียนเนี่ยนะครับมันคือการที่มันมีแรงฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเขาพยายามนะครับที่จะไม่ให้ราคาเนี่ยนะครับมันไปต่อได้เช่นนะครับ ถ้าเป็นการปฏิเสธราคานะครับ ของฝั่งแรงขายแรงขายมันปฏิเสธราคามันไม่ให้ขึ้นใช่ไหมก็คือการที่กราฟมันขึ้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 นไปอยู่ดีๆนะครับก็มีแรงขายสวนกลับลงมาอย่างรุนแรงและรวดเร็วนะครับตรงนี้ก็คือการปฏิเสธราคาแล้วนะครับหรือว่าการปฏิเสธราคานะครับ ของฝั่งแรงซื้อที่จะพยายามไม่ให้กราฟลงนะครับคือกราฟลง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 มานะครับเจอแรงซื้อนะครับผลักดันราคาสวนกลับขึ้นไปดังนั้นเราก็จะเห็นว่าการปฏิเสธราคาเนี่ยนะครับหรือว่าไอตัว reject เนี่ยมันเกิดได้ทั้งฝั่งแรงซื้อและแรงขายนะครับมันคือความพยายามนะครับของแรงฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ ไม่ให้กราฟมันไปต่ออันนี้คือ concept ของมันเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเวลาที่เราไปใช้เนี่ยเราใช้ยังไงได้บ้างเราเนี่ยสามารถประยุกต์กับหลายๆอย่างได้นะครับเช่นนะครับตัวแท่งเทียนกับ trend line แบบนี้ trend line แบบนี้เราถ้าสมมติว่าเราตีชุดนี้เนาะ กราฟนะครับมีไส้เทียนตรงนี้เราตีไส้นะปึ๊บ แล้วเราสังเกตนะ อันนี้คือผมก็พยายามเอาแบบ ด้นสดนะ คือหน้างานมีอะไรให้ดูนะครับ ผมก็จะประยุกต์นะเช่นตรงนี้มี trend line ใช่ไหมครับผลักดันราคาเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหม ถ้าเราเอาเส้นนี้นะครับ แล้วดูตรงนี้นะ ตรงนี้ มีแนวรับ เล็กๆ ตรงนี้ใช่ไหม มีแนวรับเล็ก ๆ ตรงนี้ แล้วแท่งเทียนนะครับ เราสังเกตนะ แท่งนี้ แท่งเนี้ยมันลงมาใช่ไหมแล้วมันมีไส้ด้านล่าง แล้วมันมีไส้ด้านล่างแบบเนี้ย อันเนี้ยเราสามารถมองได้ว่าเขาเดิมคือเขาลงมาใช่ไหมปึ๊บเขาลงมาแล้วก็มีแรงซื้อพยายามนะครับผลักดันราคาไม่ให้มันลงไปต่ำกว่านี้ใช่ไหมเพราะว่าตรงเนี้ย ถ้าเรามองมันคือแนวรับใช่ไหมครับที่ เป็นแนวรับย่อยเล็กๆนะครับ ที่ราคาเคยลงมาแล้วก็มีแรงซื้อสวนกลับขึ้นไปเห็นไหมถ้าดูในกรอบนี้ก็คือเป็น engulfing ใช่ไหมครับเมื่อเขาลงมาอีกรอบหนึ่งเห็นไหมถึงแม้ว่าจะมีแรงขายนะครับกดกลับลงมาแรงแต่ว่าเนี่ยแท่งเทียนเห็นไหมแท่งแดงนี้มันไปเศษราคา มันลงไปต่ำกว่าไม่ได้นะครับ แท่งถัดไปก็เลยมีแรงซื้อผลักดันราคาขึ้นไปแล้วประกอบกับแนวโน้มนะครับที่เป็นฝั่งขาขึ้นนะครับ ที่เป็นขาขึ้นตรงนี้นะครับ มันก็เลยผลักดันราคาขึ้นไปตรงนี้ได้นะครับอันนี้คือวิธีนะครับนำไปใช้นะครับ ประยุกต์กับแนวรับแนวต้าน แล้วก็ตัว trend line ด้วยนะครับ คือถ้ามันอยู่ในเทรนที่เป็นเทรนหลักของเขาแล้วอยู่ในจุดที่เหมาะสมเนี่ย มันจะ ทรงพลังมากๆนะครับสำหรับ รูปแบบตรงนี้นะครับ หรือว่า เราสามารถมองเป็นตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบ rejection ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องทำการรวมแท่งเทียนนะ เนี่ย ถ้าเราดูใน time frame 1นาที เราอาจจะงงว่า เอ๊ะ มันดูเป็น reject ยังไงนะครับ ถ้าเราสังเกตนะตรงนี้ มันคือการที่แรงซื้อพยายามจะผลักดันราคาขึ้นไปใช่ไหม แล้วตรงนี้เป็นแนวต้าน แล้วมีแรงขายสวนกลับมาปุ๊บ เห็นไหม ลงมาแรงไหมดูนะครับ ลงมาแรงไหมล่ะ ขึ้นไปปุ๊บ แรงขายสวนกลับลงแบบนี้เลย นี่ถือว่า ลงแรงใช่ไหม ตรงนี้ก็คือเท่ากับว่าตรงเนี้ยมันคือพฤติกรรมการปฏิเสธราคาแล้วนะครับ แล้วพฤติกรรมการปฏิเสธราคาพวกนี้มันมักจะมีนะครับพวกการ false break มาเติมด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ แรงตรงเนี้ยมันมหาศาลมากๆใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าเขาพยายามจะขึ้นนะทะลุแนวต้านตรงนี้ไปใช่ไหมพยายามจะทะลุขึ้นไปแต่ว่าเนี่ยเริ่มมีแรงขายเข้านะครับ แล้วก็กดกราฟลงนะครับ สุดท้ายทุบลงแรงๆเลยนะเนี่ยเราก็อาจจะเห็นเป็นลักษณะของการ false break ประกอบด้วยนะครับเนี่ยถ้าเราลองดูใน time frame นะครับที่ใหญ่ขึ้นไปอีกอันนี้ time frame 5 นาทีนะเราก็มักจะเห็นเป็นแท่งแบบนี้ เห็นไหมเห็นเป็นแท่งนะครับ pin bar นะครับที่มีไส้บนยาวๆ ซึ่งไส้ด้านบนเกิดจากอะไรล่ะ ก็เกิดจากการที่แรงขายมัน ปฏิเสธราคาลงมานั่นเองใช่ไหมครับเดิมมีแรงซื้อแต่ว่าสุดท้ายแรงขายเอาชนะได้นะครับ นะแต่ว่าแน่นอนนะครับว่า ไอ้พวกรูปแบบพวกนี้นะครับมันมักจะเกิดขึ้นบ่อยนะครับวิธีการในการนำไปใช้เนี่ยผมก็เลยจะแนะนำว่าให้เราไปประยุกต์กับ แนวรับแนวต้านแล้วก็ trend line เยอะๆเพราะว่าถ้าเราประยุกต์กับพวกนี้การสังเกตเราจะได้ดูง่ายขึ้นเช่นยังไงตรงนี้ ตรงนี้เป็นแนวรับปุ๊บอีกทีหนึ่งนะนี้ทวนให้อีกรอบนะตรงนี้เป็นแนวรับนะขออนุญาตนะครับย้อนกราฟมันจะได้แบบเพิ่มอรรถรสนะตรงนี้ ปุ๊บนี่ ถ้าเราดูตรงนี้คือแนวรับใช่ไหมเราเห็นแท่งเทียนตรงนี้ แท่งเนี้ยมันพยายามจะลงใช่ไหมครับลงแต่ว่ามีแรงซื้อผลักดันราคาขึ้นไปดูใน time frame 1 นาทีเราอาจจะเห็นเป็นลักษณะนี้นะครับนี่เห็นไหม แรงขายนะครับพยายามจะ กดกราฟลงไปนะ ทุบลงไปแรงมากเราก็มองว่า มันน่าจะ break out แล้วแหละมันน่าจะลงต่อใช่ไหมแต่ว่าแรงซื้อนะครับที่ สวนกลับเข้ามาตรงนี้เห็นไหม ลงแรงก็จริงแต่ว่าแรงซื้อสวนกลับนะครับรุนแรงมากพอที่จะกลับเข้าสู่โซนแนวรับเดิมได้เห็นไหมตรงนี้คือแนวรับเดิมใช่ไหมแล้วก็เขาก็พยายามจะเบรกหลุดออกไปแล้วก็มีแรงซื้อดึงกลับขึ้นมานะครับ ข้อสังเกตเนี่ย ส่วนมากนะครับ ของรูปแบบพวก Rejection candle นะครับมาประยุกต์เนี่ยเราอาจจะดูประกอบง่ายๆเลยก็คือเราดูแท่งที่มันทุบแรงๆแท่งนี้ปุ๊บ มันทุบแรงมากเลยนะ เปลี่ยนสีก่อนนะครับ มันทุบแรงมากแท่งแดงตรงนี้ทุบแรงมากแล้วอยู่ดีมีแรงซื้อผลักดันขึ้นไปผลักดันขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าแท่งแดงตรงนี้โดนกลืนและ2แท่งใช่ไหมแท่งเขียว2แท่งแท่งเนี้ยนะครับมันกลืนแท่งแดง มันกลืนได้ปุ๊บตรงเนี้ยเราจะมองก่อนแล้วว่าเฮ้ยกลืนแบบเนี้ย คือมันยังอยู่ในกรอบของแนวที่เราตีไว้อยู่นะคือมันยังตอบได้ไม่ชัดเจนหรอกครับว่า เนี่ยเพราะว่าการตีแนวเราตีเป็นโซนแบบนี้ใช่ไหม แท่งเขียวที่มันกลืนแดงเนี้ยเราอาจจะมองว่ามันยังไม่ชัดนะพี่ถ้ามันยังไม่ชัดให้เรารออีกแท่งหนึ่งก็คือแท่งนี้ เห็นไหมแท่งเนี้ยดูว่ามันเขียวหรือแดงถ้าสมมติว่ามันเป็นเขียวปุ๊บเท่ากับว่ามันกลับเข้าโซนเห็นไหม ข้อสังเกตนะครับเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าอ๋อ ไอตัว Rejection candle หรือว่าพฤติกรรมการปฏิเสธราคาเนี่ยเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับในเรื่องการ false break ได้แล้วถ้าเราประยุกต์เป็นปุ๊บ ในจังหวะการเล่นอะไรต่างๆนะครับพวกชุด false break อะไรต่างๆเราจะคมมากขึ้นเห็นไหม เราลองดูนะเนี่ย เราลองดูแท่งเทียนปุ๊บนี่เห็นไหมเฮ้ยพี่มันกลับเข้าโซนแล้วมันกลับเข้าโซนปุ๊บชุดแบบเนี้ยเราพิจารณาได้เลยว่าถ้ากลับเข้าโซนแล้วมันเป็น false break จริงๆมันจะต้องไปแบบนี้ใช่ไหมมันจะต้องดีดกลับนะครับดีดกลับอาจจะดีดกลับไปหา trend line อะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่ เราก็จะเห็นว่า เนี่ยปุ๊บเห็นไหม เนี่ยเขาย่ำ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 พยายามจะลงพยายามจะลงแต่ว่าสุดท้ายเห็นไหมครับเมื่อกลับเข้าโซนปุ๊บ มันก็มีการดีดกลับขึ้นไปได้นะครับแล้วพฤติกรรมเมื่อเราเห็นว่า นะครับมีการ reject นะครับ ตรงนี้แล้วเป็น false break เราลองดูใน time frame อื่นๆนะครับเช่น time frame 5 ทีเราอาจจะเห็นเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นเป็นแท่ง pin bar สวยๆแท่งหนึ่งนะครับ pin bar สวยๆแท่งหนึ่งแล้วก็เนี่ยแท่งย่ำตรงนี้เห็นไหมครับนี่คือการพักตัวนะ pin bar มาปุ๊บ ยืนได้พักตัวนะครับ ก็ยิงต่อเห็นไหมแต่ว่าถ้าเรา สังเกตประยุกต์ไปอีกนะครับกับความรู้ที่เราเคยเรียนมาเราก็จะเห็นว่าอ๋อที่มันเลือกพักตัวนี้เพราะว่าอะไรก็เพราะว่ามันมีแนวรับย่อยที่ เขาเบรกลงมาตรงนี้เห็นไหมมันมีแนวรับย่อยที่ทะลุปุ๊บทะลุแนวรับย่อยแล้วก็เขามาเลี้ยงตัวนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันมีแนวรับ ที่มันมีโอกาสเปลี่ยนเป็นแนวต้านได้ใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อเขานะครับมาสะสมแรงแล้วก็มีนะครับพฤติกรรมการ reject ราคาที่อยู่ด้านล่างนี้คอย support เอาไว้นะครับมันก็เลยกลายเป็นการพักตัวออกข้างแล้วสุดท้ายก็สะสมแรงมากพอก็เบรกขึ้นไปต่อ นั่นเองนะครับนี่คือข้อสังเกตเนาะเนี่ยปุ๊บ เห็นไหมครับเกิดการเบรกขึ้นปุ๊บเนี่ยจังหวะเบรก ผมก็บอกเสมอว่าพฤติกรรมกราฟเนี่ยนะครับมันไม่แบบว่าขึ้นตลอดเห็นไหมยิ่งมีชุดแบบเนี้ยเนี่ย เราลองตี trend line กดกราฟลงมานะเราก็เห็นว่าปุ๊บนี่เป็นเทรนขาลงอยู่ใช่ไหม เห็นไหมครับเขาไป test trend line ปุ๊บเขาก็อาจจะมีย่อเห็นไหมย่อแล้วย่อเราก็ลอง สังเกตไปอีกเราก็เห็นว่าการย่อตรงนี้ ย่อลงมาเจอกับอะไรครับแนวรับที่เขาสะสมแรงนี้แล้วก็ผลักดันราคาไปต่อถ้าเราเชื่อมประติดประต่อให้ดีนะเราก็จะเห็นว่าโอ้โอเคจังหวะเนี่ยถ้าเราไม่เล่นตรงนี้เราไม่เล่นเราก็มาเล่นตรงนี้ได้นะครับหรือว่าจะมาเล่นจังหวะ breakout ตรงนี้ก็ได้อีกนะครับแต่ว่า จังหวะเข้าต่างๆนะผมบอกเลยว่า ถ้าเราศึกษาเราจะรู้ว่า จังหวะเข้ามันมีเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ว่า เราต้องเลือกเล่นในชุดที่คุ้มค่าเห็นไหม เนี่ยถ้าเราเข้าไปปุ๊บ เอาเนี่ยเข้ากราฟวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นเสร็จอ้าว ซูมเข้าไปปุ๊บใน1นาทีนะครับราคาวิ่งขึ้น เทนประคองตีตรงนี้ไว้นะครับตีชุดนี้ไว้อีกสักหน่อยนะครับนี่เห็นไหม มันเบรกขึ้นไปก็จริงแต่ว่าขึ้นไปปุ๊บ เกิด false ที่แนวต้านตรงนี้ใช่ไหม ราคาทะลุไม่จริงกลายเป็น false ปุ๊บราคาหลุด trend line เห็นไหม และสุดท้ายมาย่ำที่แนวรับเดิม ย่ำที่แนวรับเดิมนี่ รอบนี้เอาไม่อยู่ ก็เบรกลงเห็นไหมครับ ก็เบรกลงเพราะว่าอะไรทำไมเขาถึงเบรกลง เราก็อย่าลืมว่าเฮ้ยภาพรวมในระยะสั้นตรงนี้กรอบยังเป็นอะไรครับ เป็นเทรนขาลงอยู่นั่นเองมันจึง เป็นที่มานะครับของการเคลื่อนที่ ของชุดนี้ ทั้งหมด นะครับที่เราสังเกตเนี่ยนะ ผมจึงอยากจะแชร์ว่าไอพฤติกรรมการปฏิเสธราคาเนี่ยนะครับมันสามารถเอามาประยุกต์ ในการดู ได้เยอะมากๆรวมไปถึงจังหวะการเล่นเนี่ย ตรงเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยตรงนี้เห็นไหม ตรงเนี้ย สวยๆเลยนะครับเห็นไหมราคาผลักดันขึ้นไปแล้วเพราะว่ามีเทรนเนี่ยที่ผมตีไว้เห็นไหมตีไว้ปุ๊บราคานะครับปุ๊บ ติดแนวใช่ไหมตรงนี้ฟอลลงไปก็จริงแต่ไปรับแรงที่อะไร ที่แนวรับตรงนี้เห็นไหม เปลี่ยนสีให้นะครับ สีส้มแล้วกันนี่แนวรับตรงนี้เห็นไหมก็ test trend line ด้วย test แนวรับฟอลแนวรับนิดนึงใช่ไหมเนี่ยมีไส้นะครับแล้วก็ยิงขึ้นปุ๊บ ยิงขึ้นเบรก เส้นกดตรงนี้ สวยเลยเห็นไหมครับชุดนี้นะครับก็มองขึ้นได้อันเนี้ยแล้วก็ถ้าเราเล่นจริงชุดเนี้ยผมว่าโอเคนะเพราะว่า stop loss มันแคบ ปุ๊บ เนี่ยถ้าเราเข้าไป stop loss อยู่ที่โลงนี้TP ถ้าโซนเนี้ยก็3เท่าแล้ว ก็คุ้มค่าการเล่นแล้วนะครับประมาณนี้เลย เราลองมาดูนะครับพฤติกรรมการปฏิเสธราคานะครับในแนวโน้มนะครับ กรณีนี้นะครับเราจะเห็นชุดล่าสุดเลยสำหรับทองคำนะครับมันเป็นขาขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่เขาจะ ขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับเราลองมาสังเกตนะ ไอตัวกรอบนะครับเนี่ยที่ผมตีไว้ตรงนี้มันมีพฤติกรรมการปฏิเสธราคาแฝงอยู่นะครับตั้งแต่ชุดก่อนที่มันจะ ขึ้นแรงๆแล้วนะครับตอนที่มันฟอร์มด้านล่างเนี่ยฟอร์มตัวด้านล่างเนี่ยที่เป็นกรอบ นะครับ กรอบออกข้างแบบนี้นะครับเราจะเห็นว่าการปฏิเสธ นะครับ ของฝั่งแรงซื้อที่ไม่ให้แรงขายลงมาเนี่ยนะครับมันเกิดแบบชัดเจนมากๆนะครับ ใน time frame 1ชั่วโมงเราอาจจะมองว่า ผมดูก็ไม่เห็นอะไรมีแค่ไส้เทียน ใช่ไหม ถ้าเราดูไม่ออกลองซูมไปใน time frame ที่เล็กลงไปอีกนะครับ แล้วดูนะเราจะเห็นนะครับนี่ ดูตรงนี้เห็นไหม มันมีไส้ด้านล่างเนี่ยนะครับพยายามผลักดันราคาพยายามผลักดันราคาขึ้นขึ้นขึ้นตลอด ลักษณะนี้นะครับ ถ้า advance ไปอีกนะเราเรียกว่าเป็น โซน reject เลยนะครับคือไม่เกิดแค่แท่งเดียวแหละมันเกิด การต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงเพราะว่าอะไรแรงขายมันทุบกราฟแรงมากใช่ไหมเมื่อทุบแรงมากปุ๊บ แรงซื้อนะครับก็พยายามต่อสู้ แต่ว่ามันใช้เวลาหน่อยนึงนะครับใช้เวลานานหน่อยมันก็เลยกลายเป็นโซน reject ไงเพราะว่าแรงขายมันทุบมาแรงทุบมาแรงมันก็เลยแรงซื้อก็แบบว่าเฮ้ยพวกเราช่วยกันเว้ยสู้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 ยันไว้นะครับสุดท้าย ราคาก็ผลักดันขึ้นไปได้เห็นไหม นะครับดังนั้น พวกพฤติกรรมการ reject ราคานะครับเราก็สามารถนะครับสังเกตโดยการที่ดูเป็นโซนได้เหมือนกันเห็นไหมก็คือโซนด้านล่างนี้เขาปฏิเสธราคาใช่ไหมครับผลักดันราคาขึ้นไป แล้ว เมื่อมันนะครับเกิดโซน reject เมื่อไหร่ผมบอกเลยว่าตรงนั้นเนี่ยมักจะเป็นแนวรับที่ดีได้เพราะว่าอะไร ก็ในเชิงจิตวิทยาก็คือง่ายๆเลยก็คือ เมื่อมันเป็นโซนที่ คนเขา ให้ความสำคัญเขาพยายามต่อสู้เขาใช้แรงเยอะนะใช่ไหมเขาใช้แรงเยอะนะครับในการต่อสู้เนี้ยพยายามไม่ให้กราฟลงใช้แรงเยอะ เมื่อมันย้อนกลับมาอีกครั้งเห็นไหมมันก็ผลักดันราคาขึ้นไปได้ หรือว่าถ้ามาแกะนะครับ มันก็คือ concept เดียวกับ demand zone นั่นแหละเพียงแค่ไอตัว ไอโซน reject เนี่ยเราสังเกตคือเราสังเกตที่ตัวพฤติกรรมของมันใช่ไหมเราก็เห็นเป็นลักษณะนี้เนาะผลักดันราคาขึ้นไปนะครับพยายามผลักดันสุดท้ายขึ้นได้นะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลาด้วยนะครับในการใช้นะเราต้องประยุกต์เสมอนะครับ เช่นไอ้ตรงเนี้ยเราประยุกต์กับอะไรก็คือกรอบนะครับกรอบสีส้มตรงนี้ที่มัน ลงมาแต่ว่าตรงเนี้ยมันคือกรอบล่างไง มันคือกรอบล่างนะครับกรอบล่างก็จะมีแรงซื้อเยอะ นะแล้วก็ตรงนี้นะครับมันผนวกกับอะไรผนวกกับ ไส้เทียนตรงนี้ที่เป็นแนวรับย่อยตรงนี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหม ไส้เทียนนี้มันเลยทำให้การ reject นะครับหรือว่าไอการปฏิเสธราคาของโซนเนี้ยมันมีนัยยะ นะก็เลยผลักดันราคาขึ้นไปได้นะครับ แล้วโอเคถัดมามาดูต่อ แล้วแรงขายก็กดกราฟลงมาอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะมาดูกรอบถัดมานะอันนี้กรอบนี้ผม ขออนุญาตเปลี่ยนสีเพราะว่าอธิบายไปแล้วนะครับถัดมาคือกรอบนี้ กรอบนี้ก็มองเป็นโซน reject ได้ถ้าเราซูมไปใน time frame เล็กนะครับ time frame 5 นาทีนะดีเห็นไหม ราคานะครับแรงขายทุบกราฟแรงมาก คล้ายๆกับเคสนี้เลยเคสแรกเลยที่ผมอธิบายไป ตรงนี้ก็คือ ทุบแรงเหมือนกันนะทุบแรงเหมือนกัน แล้วเนี่ยครับดูใน time frame เล็กก็คือเขา พยายามต่อสู้เหมือนกันใช่ไหมพยายามจะขึ้นพยายามจะขึ้นแต่ว่าติดอะไร ติดตัว แนว ต้านย่อยที่เคยเป็นแนวรับเดิม โซนสี เนี่ยนะครับไอ้ตรงเนี้ยแนวรับเห็นไหมแนวรับแล้วตรงเนี้ยเขาพยายามเหมือนว่า ภาพตรงนี้มันมองได้2หน้านะครับก็คือด้านล่าง โซนตรงนี้นะครับเขาพยายามจะไม่ให้กราฟลงกราฟพยายามลงไม่ให้ลงพยายามผลักดันผลักดันผลักดันแล้วด้านบนตรงนี้ก็มีแรงขายพยายามกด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 กราฟไว้มันก็คือการต่อสู้กันของแรงทั้งสองฝั่งระหว่าง แนว ต้านใหม่นะครับที่กำลังสร้างกับตัวแรงซื้อที่คนกลุ่มหนึ่งนะครับพยายามต่อสู้ไม่ให้กราฟลงนะครับซึ่งถ้าเราสังเกตก็คือแรงซื้อมาจากอะไร มาจากคนที่มองกรอบสีส้มใช่ไหมเพราะว่ากรอบสีส้มตรงนี้เราก็จะเห็นว่าตรงนี้คือแนวรับ ใช่ไหมครับแนวรับที่มันเฉียงลงมาแต่ว่าไอ้สีดำตรงนี้ก็คือแนวต้าน ใช่ไหมที่พยายามกดไว้ สุดท้าย เราจะรู้ว่าใครชนะก็ต่อเมื่ออะไรก็ต่อเมื่อมันเลือกทางเห็นไหม ก็ต่อเมื่อมันเลือกทางนั้นตรงนี้เราก็จะมองเป็นกรอบกรอบนึงแหละใช่ไหมครับเป็นกรอบกรอบนึงแล้วสุดท้ายกรอบตรงนี้ถูกทำลายโดยการที่แรงซื้อผลักดันราคาขึ้นไปได้ เห็นไหม เราก็จะเห็นนะครับว่ามันขึ้นไปมันก็มีการย่อ test แล้วก็ยิงขึ้นไปต่อแบบนี้ จะเห็นนะว่าถ้า ในชุดเล่นสั้นเราก็เล่นได้เหมือนกันเพราะว่ามันเบรกขึ้นย่อปุ๊บแล้วก็ buy ไปใช่ไหมครับ แล้ว reject ตรงนี้นะครับเมื่อราคาผลักดันขึ้นไปปุ๊บมันก็มีข่าวอะไรมาเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสงครามอะไรใช่ไหมครับมันก็เป็น ตัวเร่งนะครับทำให้กราฟนะครับมีแรงซื้อมหาศาลตามเข้ามานะครับในชุดตรงนี้พักปุ๊บยิงขึ้นต่อเห็นไหม ตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยครับก็เกิดเทรน ขาขึ้นในทันทีเห็นไหมแล้วก็มีความชันมากๆเลยนะครับเทรนที่ เริ่มต้นนะครับด้วยความชันแบบนี้นะครับมักจะเกิดนะครับ เทรนที่แข็งแรงได้นะครับเพราะว่าอะไรความชันเยอะความชันที่ผลักดันขึ้นไปมันเกือบจะ90องศาเลยนะครับมันก็เลยทำให้นะครับเขามีเวลานะครับในการฟอร์มนะครับแล้วถ้าราคาออกข้างแบบนี้ก็ชัดเลยออกข้างเพื่ออะไรเพื่อสะสมแรงนะครับ เราก็มาดูกันต่อในตรงนี้ ในชุดการพักตัวนะครับเมื่อเขาพักตัวปุ๊บ เราจะเห็นแนวรับตรงนี้ใช่ไหมครับ เปลี่ยนสีนะแนวรับตรงนี้ สี เขียวนะครับเราก็จะเห็นว่าตรงนี้ ราคาย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเขาก็พยายามต่อสู้นะพยายามต่อสู้อีกครั้งหนึ่งสุดท้ายก็ยืนได้เห็นไหมยืนได้ก็ขึ้นต่อ ตรงนี้ก็จะเห็นว่า ถ้าเราซูมเข้าไปดู time frame เล็กเลยนะ1นาทีเราก็จะเห็นนะครับการ ต่อสู้ของแรงซื้อกับแรงขายนะครับว่าเนี่ย มันการต่อสู้กันจริงๆนะตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นแนวรับใช่ไหมครับราคาพยายามจะเบรกลงนะครับพยายามจะเบรกลง ซูมไปดูปุ๊บนี่เห็นไหม แรงขายพยายามกด แรงซื้อพยายามดันขึ้นขายกดดันขึ้นสุดท้ายเลือกทางเห็นไหมปึ้งยิงขึ้นไปก็คือ เรียบร้อยกลายเป็น false break แล้วเห็นไหมครับแรงซื้อพยายามนะครับผลักดันราคาไม่ให้แรงขายกดกราฟลงไปสุดท้ายทำได้สำเร็จนะครับตรงนี้ก็ถือว่าบอกว่าพี่อ่ะแรงซื้อชนะแล้วนะอ่ะย่อให้หน่อยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุด buy ที่ดีนะครับแล้วสุดท้ายราคาขึ้นไปนะครับแล้ว ก็ ขึ้นแรงเลยนะครับเป็นเทรนเลยนะครับ แล้วถัดมาตรงนี้จริงๆตรงนี้ก็มองเป็น reject ได้นะเพราะตรงนี้เป็นแนวรับใช่ไหมแล้วเขาพยายามผลักดันราคานะครับไม่ให้กราฟลงเนาะ สุดท้ายก็ยิงขึ้นไปต่อได้อันนี้คือผมอยากให้เราสังเกตใช้พฤติกรรมราคาร่วมกับเทรนนะคือถามว่าอะแรงขายมีไหมนะครับการ reject แรงขายมีไหมตรงนี้ไงนี่ก็มีใช่ไหมก็มีแต่สุดท้ายนะครับ ถ้าเรา ใช้ประกอบร่วมเทรนเนี่ยมันมักจะแข็งแรงนะครับ มักจะมีนัยยะแล้วก็เป็นจุดเข้าที่เรียกได้ว่ามันเป็นชุดฟอร์มเทรนเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับสุดท้ายราคายิงขึ้นไปแบบเยอะมากเลยหลายพันจุดแบบเนี้ยนะครับหรือว่าตรงนี้ ก็เป็นการนะครับ reject ที่เป็นโซนเหมือนกันเพราะว่าตรงนี้เป็นแนว รับใช่ไหมครับแล้วก็เนี่ยต่อสู้กันนานนะตัวเนี้ยปึกปักปึกปักปึกปักเลยนะครับ สุดท้ายก็ ขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นการต่อสู้นะครับของกรอบที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับมันก็อาจจะดูยากหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเราตีเส้นกดเอาไว้ เราก็จะเห็นนะว่า เส้นกดเส้นนี้มันช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่าอะไรนี่ ราคาเห็นไหมตรงนี้คือดีดขึ้นมาเบรกใช่ไหมแล้วย่อลงไปนะครับทำ low ที่ต่ำลงไม่ได้ ก็ดีดตัวขึ้นไปทำ high ที่สูงขึ้นได้สำเร็จก็ขึ้นไปเลยเห็นไหม เนี่ยครับเราก็ประยุกต์ได้กับ เนื้อหาที่เราเคยเรียนไปไม่ว่าจะเป็น trend line อะไรต่างๆนะครับมันก็ช่วยได้เยอะเห็นไหมนี่เราก็เลยมองเห็นเป็นการ reject ได้นะครับ แล้วเขาฟอร์มตัวสุดท้ายขึ้นไปต่อนะครับขึ้นไปก็มานะครับสร้างโซนตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูนะโซน reject มันมักจะเป็นแบบนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ ทิ้งแล้วก็ดีดกลับแรงๆเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทุบแล้วก็ดีดกลับ ประมาณนี้ทุบดีดกลับทุบดีดกลับนะครับนี่ถ้าเราสังเกตนะตรงนี้ เนี่ยทุบดีดกลับทุบดีดกลับทุบดีดกลับแล้วสุดท้ายเบรก ก็ขึ้นต่อเนี่ยย่อกลับมาที่โซน reject เดิมก็ดีดขึ้นไปได้ แล้วเนี่ยครับเมื่อกราฟนะครับสร้างโซน reject ไว้เนี่ยมักจะเป็นแนวรับที่ดีได้เห็นไหมปึ๊บเราลองตี เห็นไหม นี่กราฟ ย่อกลับมา ที่แนวรับ นะครับที่เป็นโซน reject ตรงนี้ ปึ๊บเราก็ตีกรอบไว้ใช่ไหมกราฟเบรกกรอบได้โอเคใช่แล้วถูกทางแล้วแล้วก็ follow buy เห็นไหมกราฟก็ขึ้นยาวๆได้ ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นสุดยอดนะครับของชุดนะครับเทรนขาขึ้นณปัจจุบันนะที่มันเกิดขึ้นนะครับกับตัวทองคำแล้ว ผมคิดว่านะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับที่จะมาเป็นตัวอย่างนะครับให้เราได้ศึกษาในเรื่องของพฤติกรรมการ reject นะครับหรือว่าการปฏิเสธราคาของตัวแท่งเทียนนะครับเราก็จะได้เห็นแล้วว่าการ reject นะครับไม่ใช้แค่แบบแท่งใดแท่งหนึ่งแต่ว่าเราสามารถประยุกต์นะครับใช้แบบดูโซน reject ได้นะครับซึ่ง เนื้อหาตรงนี้นะครับถือว่าผมเนี่ยนะครับ ได้เอามาแบ่งปันพี่เพื่อนๆแล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าเนื้อหาตรงนี้นะครับเราได้ไปครอบคลุมแล้วนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าผมจะมาแชร์เรื่องอะไรอีกนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ